สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Pre-order Sport Equipment from Japan นะครับ เราจะมารีวิวไม้ ยอดนิยมอีกไม้หนึ่งนะครับ เป็น Yonex Voltric Z-Force II นะครับ Z-Force II ตัวนี้จะเห็นนักกีฬาหลายคนใช้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็นลีชองเวยนะครับลีชองเวย อดีตมือหนึ่งของโลกนะครับ ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนเป็น รุ่นเดียวกันนี่แหละครับ แต่ว่าคนละสีเป็น limited ของเขานะครับ แล้วก็จะเห็นนักกีฬาญี่ปุ่นใช้กันเยอะนะครับ วันนี้เรา มารีวิวไม้ Z-Force 2 เนี่ยเป็นโค้ด JP นะครับ หรือเกรดญี่ปุ่นเองนะครับ เกรดญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีถุงกำมะหยี่มาให้ 1 ใบนะครับ แล้วก็ตัวไม้เนี่ยจะเป็น สีดำด้านนะครับ ตัดด้วยสีฟ้านะครับ ด้วยสีฟ้า เรามาดูรายละเอียดไม้ใกล้ๆกันเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้คือก้านไม้นะครับ ก้านไม้ สีฟ้า นะครับ เป็นก้านสลิมนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น ไม้ที่ก้านแข็งนะครับ แข็ง ก็ เกือบเท่าพวกนาโนเล่เลยทีเดียวนะครับ แข็งมากนะครับ ตัวนี้ก้านแข็งมากนะครับ ตาไก่ตัวนี้ก็จะต่างจาก Yonex Z-Force ตัวเก่านะครับ ตัวนี้จะเป็นตาไก่เป็นแผงเลยนะครับ ที่ให้มา จะมี ระหว่างไม้หัวสองด้านเนี่ยครับ สองฝั่งนี้นะครับสองฝั่งนี้ที่เขาทำเป็น เทคโนโลยีเขาคือ Thai Vortex นะครับ ลักษณะไม้เนี่ยหน้าไม้จะแคบหน่อยนะครับ หน้าไม้จะแคบหน่อย แล้วก็ ก้านเล็กนะครับก้านเล็กแต่ว่า ความกว้างของหน้าไม้เนี่ยนะครับส่วนสันมันเนี่ย ก็มีความกว้างอยู่พอสมควรนะครับ เป็นไม้สเปคหัวหนัก ก้านแข็งนะครับ สำหรับขาบุกโดยเฉพาะเลยนะครับ ตัวนี้เป็นโค้ด ครับโค้ด JP นะครับ โค้ด JP เป็นไม้ 4U นะครับ 4U ด้ามจับกิฟเป็น G5 นะครับ G5 นั่นเอง ส่วน นี้ก็เป็นมาตรฐาน SD ของญี่ปุ่นนะครับโฮโลแกรมนะครับ โค้ด JP นะครับ ครับ วันนี้ร้าน Pre-order Sport Equipment from Japan ก็ขอจบการรีวิวนะครับ ไม้ Yonex Voltric Z-Force II เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ